วันวานไม่มีเขา ในวันนี้ไม่มีเรา
จะไป Ride for Mom นะครับ ขับขี่พาแม่เที่ยวทั่วจังหวัดภูเก็ตนะครับ
เกี่ยวไข่ต้ม
ขออนุญาตพาแม่นะครับ เดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต ยังไงก็ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืน แล้วก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพวกเรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตขับขี่พาแม่เที่ยว Ride for Mom
ขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุขนะคะในวันแม่แห่งชาติ
วันนี้ผมขออนุญาตพาแม่ ขับรถเที่ยวรอบเกาะภูเก็ตนะครับ เนื่องจากวันแม่แห่งชาติ Ride for Mom ครับ
วันนี้ไม่มีเรา เฝ้าคอยห่มผ้ากันหนาวจัดหายุกยาเป็นหมอจำเป็น อ้อมแขนอบอุ่นคุ้นเคยประคองร่วมทุกยามเราทุกเข็น โลกเป็นอย่างที่มันเป็น เขาสอนเราให้เรียนรู้เห็นและเป็นเพียรแข็งแกร่ง บินโตลม รักเขามั่นคง ยังยืนยงชั่วฟ้า ตราบดินสลายกลบหน้า รักแห่งบิดรมารดาข้าน้ำนม วันวานไม่มีเขา ไม่มีเราบนโลกกลมกลม วันวานไม่มีเขา วันนี้ไม่มีเรา อยากลืมเรื่องราวที่ปวดร้าวใจ ปัดเป่าทิ้งไป บนทางไฮเวย์ มาเถิดพี่น้องเพื่อนพ้องฮาเล ถึงรถจะเท ไม่เทไม่ใช่เรื่องสำคัญ ใช่
มีฝันมีหวังมีหนทางเสมอ รวมพลเพื่อนเกลอถึงไหนถึงกัน มีแค่วันนี้เราไม่ต้องแค่วันนั้น ถึงนรก สวรรค์ยังมี เรามีกันจะสนมันทำไม จอกนี้แด่เพื่อนและมิตรภาพ ที่ซาบซึ้งมานานแต่ไม่เคยอธิบาย ไม่เสียชาติเกิดแล้วละมิตรสหายที่มีเพื่อนดีๆอย่างนาย
สวัสดีครับพี่น้องวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เป็นวันแม่แห่งชาติและเป็นวันผ้าไหมไทยแห่งชาติด้วยนะครับ ผมก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวสองล้อทุกท่านร่วมกันนะครับขับขี่โดยเอาคุณแม่คุณแม่ของท่านนะครับซ้อนท้ายไปด้วยครั้งหนึ่งในชีวิตให้ท่านได้ลองสัมผัสฮาร์เลย์อย่าไปขี่เร็วนะครับแล้วก็ถ่ายรูปมานะครับมาร่วมกิจกรรมที่ Facebook Ride for Mom นะครับ แล้วก็มาร่วมกันขับขี่ไปเที่ยวพาแม่ไปเที่ยวไปชมคอนเสิร์ตคาราบาว สี่สิบ ปีก็ได้นะครับ การกุศล สี่สิบ ปีในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ที่โบ๊ทลากูนภูเก็ตนี้นะครับอย่าลืมพาแม่มาเที่ยวด้วยกันนะครับพี่น้อง
จอกนี้แด่เพื่อนและมิตรภาพ ที่ซาบซึ้งมานานแต่ไม่เคยอธิบาย ไม่เสียชาติเกิดแล้วและมิตรสหายที่มีเพื่อนดีๆอย่างนั้น